โลกแห่งการพนันเป็นโลกที่ดึงดูดให้ผู้คนมากมายเข้ามามีส่วนลุ้นเพื่อที่หวังว่าวันหนึ่งตัวเองนั้นจะได้เงินออกไปจากวงการพนันนั้น แต่แน่นอนค่ะว่าพอพูดถึงการพนันต้องมีคนได้เงินและมีคนเสียเงิน หลายครั้งเรามักจะได้ยินกันว่าคนที่ได้เปรียบในเกมพนันระยะยาวแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นแต่คือเจ้ามือ แต่คำอธิบายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้ชายที่ชื่อว่า Edward O. Thorp ผู้ที่เห็นช่องโหว่ในการทำกำไรจากการพนัน และเขาได้เลือกใช้หลักการทางสถิติควบคู่กับการเล่นพนัน จนทำให้คาสิโนหลายแห่งต่างประกาศว่าไม่อนุญาตให้คุณเอ็ดเวิร์ดนั้นเข้าไปเสี่ยงโชคในคาสิโนของตัวเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาผันตัวมาเป็นผู้จัดการกองทุนของกองทุน Princeton Newport Partners ที่สามารถทำผลตอบแทนเฉลี่ยได้สูงถึงปีละ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และที่เทพมากไปกว่านั้นก็คือเขาสามารถทำผลตอบแทนเป็นบวกได้ติดต่อกันยาวนานถึง สิบเก้า ปี โดยไม่มีปีไหนที่กองทุนของเขาให้ผลตอบแทนติดลบเลย แล้วเรื่องราวของเซียนไพ่ที่ชื่อว่า Edward O. Thorp ที่ผันตัวกลายมาเป็นผู้จัดการกองทุนไร้พ่ายคนนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
My name is Edward Thorp.
Edward O. Thorp เป็นชาวอเมริกันที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ นับมาถึงตอนนี้เขาก็มีอายุประมาณ แปดสิบเก้า ปีแล้วนะคะ Thorp นั้นสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ หลังจากที่เขาเรียนจบเนี่ยเขาก็มาทำงานเป็นศาสตราจารย์นะคะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ขณะที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ Thorp นั้นเขาหลงไหลในการนำคณิตศาสตร์ที่เขาเชี่ยวชาญมากๆเนี่ยมาไขความลับของเกมการพนัน โดยที่เขาเนี่ยพยายามอยากจะหาข้อโต้แย้งนะคะว่าหลายๆครั้งที่เขามักจะได้ยินว่าในโลกของการพนันเนี่ยไม่มีใครสามารถชนะเจ้าของบ่อนได้ในระยะยาว เขาจึงใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อสังเกตเกมต่างๆ เพื่อหารูปแบบของมัน อย่างเช่นเกมรูเล็ตนะคะ ที่เขาสังเกตว่าการหมุนแต่ละครั้งของไอ้ลูกสีขาวเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นอิสระต่อกัน หมายความว่าอัตราการต่อรองเนี่ยมันควรจะเท่าเดิมทุกตาไม่ว่าเราจะเล่นที่ไหนหรือว่าเล่นเมื่อไหร่ก็ตาม หรือเกมอย่าง blackjack นะคะ ต้องบอกว่า blackjack เนี่ยเป็นเกมไพ่ชนิดหนึ่งค่ะ ที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องสร้างผลรวมของไพ่ให้ใกล้เคียงกับ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ไพ่ในมือเนี่ยเรามีแต้มมากกว่าเจ้ามือเพื่อที่เราจะชนะเจ้ามือได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจั่วไพ่ไปเรื่อยๆ จนผลรวมของไพ่ในมือเราเกินกว่า ยี่สิบเอ็ด เมื่อไหร่ ก็จะถือว่าเราแพ้ทันที จากกลไกตรงนี้นะคะทำให้ Thorp นั้นสังเกตเห็นว่าเกมไพ่ Blackjack นั้นแตกต่างออกไปค่ะ เพราะความน่าจะเป็นก็จะแตกต่างกันตามไพ่ที่ถูกแจกวนกันไป Thorp นั้นมีความสนใจในเกมไพ่ Blackjack เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเขาก็ไปเจอบทความหนึ่งค่ะ ที่เขียนเกี่ยวกับกลยุทธ์ของไพ่ Blackjack ในวารสารทางสถิติเล่มหนึ่ง บทความดังกล่าวเนี่ยดึงดูดให้ Thorp นั้นหลุดเข้าไปในโลกของกลยุทธ์ไพ่ Blackjack นี้นะคะ และเขาก็ได้นำสถิติตรงนี้เนี่ยนะคะ ไปทดลองใช้จริงๆ เพื่อลองดูว่าสถิติที่เขาอ่านมาเนี่ยจะสามารถเอาชนะได้จริงในเกมพนันของ Blackjack หรือไม่ และไม่ใช่แค่การทดลองนะคะ ต่อมาเนี่ยเขาก็เริ่มสร้างเครื่องคำนวณแบบพกพาค่ะ เพื่อที่จะนำติดตัวไปใช้ทำนายความน่าจะเป็นของเกมไพ่ Blackjack นี้ต่อ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็พัฒนามาจากเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่น ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ใช้เกณฑ์ของเคลลี่ควบคู่กันไป เพื่อกำหนดขนาดที่เหมาะสมของการเดิมพัน เคลลี่นี่คืออะไร ต้องบอกว่า สูตรเคลลี่เนี่ยเป็นผลรวมของความน่าจะเป็นคูณผลตอบแทนหรือผลขาดทุน แล้วก็เอาไปหารด้วยผลตอบแทนสูงสุดที่จะได้รับจากการชนะการเดิมพันในแต่ละครั้ง ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเดิมพันด้วยการโยนเหรียญ เหรียญเนี่ยมันจะออกได้ไม่หัวก็ก้อยใช่ไหมคะ ถ้าออกหัวเนี่ยเราจะได้เงินสิบบาท ถ้าออกก้อยเราจะเสียเงินห้าบาท ขนาดที่เหมาะสมของการเดิมพันนี้คืออะไร สูตรเคลลี่บอกว่าเขาจะเอาผลรวมของความน่าจะเป็นคูณผลตอบแทนหรือผลขาดทุนที่อาจจะเกิดขึ้น ดูอันแรกก่อนนะคะ ผลรวมของความน่าจะเป็นที่จะออกหัวก็คือ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งหนึ่งถูกไหม เพราะว่าเหรียญมันออกได้ไม่หัวก็ก้อยนะคะ ก็จะเอา สิบ คูณ ศูนย์จุดห้า ไปบวกกับความน่าจะเป็นที่จะออกก้อยก็คือครึ่งหนึ่งหรือ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน เราจะเสียเงิน ห้า บาทนะคะ ก็จะไปบวกกับลบห้าคูณด้วย ศูนย์จุดห้า ทั้งสองก้อนนี้เอามาบวกกันค่ะ แล้วก็ไปหารด้วยผลตอบแทนสูงสุดที่จะได้รับ ถ้าเราชนะการเดิมพันครั้งนี้ ซึ่งก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเราชนะการเดิมพันครั้งนี้เราจะได้เงิน สิบ บาท คิดคำนวณออกมาแล้วนะคะ จากสมการนี้เราจะได้ตัวเลขเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยแหละค่ะ บอกว่าเราควรจะนำเงินเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรามาเดิมพันในแต่ละครั้ง สมมติว่าเรามีเงินอยู่ร้อยบาท เราก็ตัดเงินมา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพื่อจะมาเดิมพันในแต่ละครั้งสำหรับเกมนี้ โดยเกณฑ์ของเคลลี่ที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยคุณ เจ แอล Kelly Junior ค่ะ ซึ่งหลักการของเคลลี่เนี่ยแหละค่ะ ก็ถูกผู้บริหารกองทุน hedge fund ทั่วโลกเนี่ยหยิบเอามาใช้ในการวางหน้าตักเงินลงทุนแต่ละครั้งด้วย หลังจากที่เขาประดิษฐ์อุปกรณ์พกพาชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ ลองของเลยค่ะ ทดลองเอาอุปกรณ์พกพาชิ้นนี้เนี่ยที่คำนวณถึงความน่าจะเป็นของเกมไพ่ Blackjack เนี่ยนะคะ ไปใช้ในคาสิโนจริงๆ แล้วเขาก็ค้นพบว่าโอ้โหกลยุทธ์นี้เนี่ย work มาก ประสบความสำเร็จมากนะคะ ทำให้เขาสามารถสร้างผลกำไรได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญในเวลาเพียง หนึ่ง สัปดาห์ จากเงินต้นที่เขาลงทุนไป หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐนะคะ คิดเป็นผลตอบแทนสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่สัปดาห์เดียวหลังจากเขาทดลองกับ Blackjack สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็มาเฝ้าสังเกตแล้วก็เริ่มประดิษฐ์อุปกรณ์พกพาสำหรับการเล่นรูเล็ตต่อค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายเหมือนกับ Blackjack เลยนะคะ ทำให้ชื่อเสียงของ Edward O. Thorp เนี่ยนะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักกันในแวดวงคาสิโนกันมากยิ่งขึ้น หลายคนติดต่อเขามานะคะ เพื่อขอให้เขาเนี่ยสอนเทคนิคเคล็ดลับในการเล่นพนันทั้งรูเล็ตแล้วก็ Blackjack ให้ชนะอย่างต่อเนื่องแบบนี้คุณ Edward O. Thorp เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนสนใจในการเผยแพร่ความรู้มากกว่าการนำความรู้ที่เขามีมาหาผลประโยชน์ใส่ตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นนะคะเขาจึงตัดสินใจนำงานวิจัยรวมไปถึงวิธีการคำนวณจากการนับไพ่ที่เขาเฝ้าสังเกตทั้งเกมรูเล็ตแล้วก็แบล็กแจ็คเนี่ยนะคะ มาตีพิมพ์รวบรวมเป็นหนังสือค่ะ เพื่อให้คนที่สนใจเนี่ยมาหาอ่านได้เองโดยที่ไม่ต้องรอเขามาถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาแต่อย่างใดนะคะโดยหนังสือของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Beat the Dealer ค่ะ แล้วก็เป็นไปตามคาดเลยนะคะ พอหนังสือเขาตีพิมพ์ออกมาเนี่ยเรียกว่าดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ ยอดขายทะลุ เจ็ดแสน เล่มนะคะ และสิ่งที่ตามมาด้วยก็คือเขาไม่สามารถเดินเข้าคาสิโนไหนได้อีกเลยหลังจากนั้น เรื่องนี้โด่งดังจนขนาดที่ว่าคณะกรรมการกลางของสหรัฐนะคะ ได้ออกมาเปลี่ยนกฎวิธีการแจกไพ่ใหม่ เพื่อป้องกันการใช้กลยุทธ์ดังกล่าวที่เขียนไว้ในหนังสือ Beat the Dealer นะคะ เพราะว่ากลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยในระยะยาวแล้วเขามองว่าอาจจะสร้างผลกระทบต่อธุรกิจคาสิโนทั่วประเทศก็เป็นได้ และนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ Thorp ตัดสินใจหยุดพักจากโลกของการพนัน แล้วเดินหน้าเข้าสู่โลกของการลงทุนแทน Thorp เข้ามาทำงานร่วมกับชีนคุสซูฟนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ โดยเขาใช้ความรู้ด้านสถิติที่เขามี มาวิเคราะห์เพื่อค้นหาความผิดปกติของราคาหลักทรัพย์หรือว่าราคาหุ้นนะคะ และสิ่งนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาสูตร Black Scholes ซึ่งเป็นสูตรที่ไว้ใช้บริหารความเสี่ยงของพอร์ต บรรดาเหล่ากองทุนทั้งหลายที่บริหารงานกันอยู่ในทุกวันนี้นั่นเองหลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะคะ Thorp ก็ตัดสินใจค่ะ มาก่อตั้งกองทุน hedge fund ของตัวเองภายใต้ชื่อ Princeton Newport Partners นะคะ ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกองทุนสาย quant เลยค่ะ คือเน้นการนำข้อมูลนำตัวเลขนะคะ มาคำนวณด้วยระบบทางคณิตศาสตร์ เพื่อที่จะหาโอกาสในการลงทุน โดยเขาเนี่ยนะคะได้เลือกใช้กลยุทธ์แบบ Market Neutral ค่ะ ก็คือการถือสถานะทั้งฝั่ง long และฝั่ง short พร้อมกันนะคะ เพื่อที่จะลดความผันผวนของการลงทุนให้น้อยกว่าตลาด ผสมผสานเข้ากับหลักเกณฑ์ของเคลลี่ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ ในการมาหาขนาดการลงทุนที่เขาเนี่ยเคยนำไปปรับใช้กับการพนัน แต่รอบนี้เนี่ยเอามาบริหารจัดการหน้าตักสำหรับการแบ่งเงินลงทุน และสิ่งนี้ก็ทำให้ Thorp กลายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อแวดวงกองทุน hedge fund จากการนำหลักของเคลลี่มาประยุกต์ใช้ในวงการลงทุนได้สำเร็จนั่นเอง และกองทุนของเขานะคะก็สามารถสร้างผลตอบแทนหลังหักค่าธรรมเนียมทุกอย่างแล้วเนี่ย net return ของเขาสูงถึง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อเนื่องยาวนานถึง สิบเก้า ปี โดยไม่มีปีไหนเลยที่เขาขาดทุน นอกเหนือจากผลงานในโลกของการพนันและโลกของการลงทุนแล้วนะคะ Thorp นั้นยังโด่งดังในฐานะที่เป็นผู้คิดค้นหลักวิธีคิดทางสถิติเพื่อมาพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่ากองทุนของ Bernie Madoff แชร์ลูกโซ่ขนาดมหึมาในอเมริกาที่เกิดขึ้นช่วงปี สองพันแปด เนี่ยเป็นการฉ้อโกงเป็นคนแรกๆอีกด้วย ปิดท้ายด้วยแนวคิดของ Thorp นะคะ The surest way to get rich is to play only those gambling games or make those investments where I have an edge แปลเป็นไทยก็คือหนทางในการรวยก็คือการเล่นในเกมพนัน หรือลงทุนในที่ที่เรามีความได้เปรียบ ไม่ว่าสไตล์การลงทุนของเราจะเป็นรูปแบบไหน เราก็สามารถประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ หากเรามีความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้น และอยู่ในฝั่งที่เราได้เปรียบเพียงพอการลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย